ปลาเขาเจ้าเอายังมือแรงยัง
ช่างใหม่พามาอุ้มครับ ไม่เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว พี่ เอาขึ้นจำวาระ
จับไปจับไปดัง
มันมีหินก้อนหนึงอยู่นี่มันหนักอยู่นี่
มาลุ้นกันครับผมว่าสิมีปลาปะ นี่ว่าพ่อใหญ่แสงตัวนี่แหละพ่อใหญ่แสงเจ้าของพื้นที่
เดี๋ยวตัวนั้นปลดออกก่อนได้ข้าวบ้างเฮ็ดหยังข้าง
นั่นน่ะหินสองก้อนหมด เนี่ยเขามาตัดใส่ไม้ก็
ผู้นั้นเราเอาแต่ปลาขอนเนาะแล้วบ่เคยปลาซี่เดียว
โอ้ย โอ้ย มาเรื่อยๆมัน
โอ้ปลาคอกับบ่หนีตัวล่ะมีปลาคอพร้อมมามันคือบ่หนี
มันทีนี้ไม่ใช่
โอ้
มีปลาเลย ก็คือยังมันขึ้นตัวนั้นเนาะ วายนี่ก็บ่คักกันนี่ เก็บนี่ละ อ๋อเก็บ
โอ้
ถังมาถังมา
ก็ถือว่าโอเคครับ
ถังน้ำใหญ่นะถัง
พ่อไอ้ต้มในแกงอยู่
โอ้ยเฮาน่ะผู้เดียวไหลเลยเลยเนาะ
พ่อไอ้ต้มในแกง
เอาสาดมาก่อนเอาสาดมาก่อน โอ้ปลากาปลาเขาหลาย ปลามันเข้ามาเยี่ยมมือแรง
บ่
เดี๋ยวจะ พอตัวนี้มันหน่อยจังวะ นี่แหละแล้วแทบตัวนี้ปลากา
พ่อใหญ่แสงเป็นเจ้าของพื้นที่ เป็นน้ำซี่ครับผม ร้อยเอ็ด เป็นน้ำซี่ แต่ว่าช่างไหมกับบ่เคยมาอุ้มจักเทื่อดอก บ้านช่างไหมบ่อยู่แถวนี้ นี่แหละพ่อใหญ่แสงเป็นคนพื้นที่เราถึงรู้จัก ว่า
ผู้เดียวเนาะ
มีปลาบ่มีปลาแบบใด
เราก็เอาไม้ตัวใส่ดิ